ทุกคนครับ ทุกคนเห็นอะไรกันไหมครับ อยู่ตรงนั้นเลยฮะ นั่นฮะ นั่นแหละครับ ตรงนั้นเลย Mangpor Shop นะฮะ บริการเติมเกม LINE Rangers ราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนนะครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมถูกๆ ผมขอแนะนำร้าน Mangpor เลยนะครับ นอกจากนี้นะครับ ทางร้านยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกนะครับ อีกมากมายเลย ใครที่สนใจนะครับ สามารถแอดไลน์ไปสอบถามร้าน Mangpor ได้เลยนะครับ
สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers กันนะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC ในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวตัวละครเอกของเราเลยนะในอนิเมะเรื่องนี้เลยนะฮะกาชิตะนะฮะผมจำชื่ออนิเมะไม่ได้สักทีนะฮะ ซึ่ง ตัวนี้คือรูโดนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวเอกสุดยอดจริงๆนะอ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมารีวิวว่าตัวละครนี้เก่งขนาดไหนกันนะครับเป็นร่าง Hyper Max อันนี้ยังไม่ปลดพรนะครับอ่ะ Ranger ตัวนี้นะครับเป็นธาตุว่องไวน้ำนะครับระยะยืนเนี่ยเขาจะอยู่ที่ประมาณ280ก็เป็นระยะว่องไวนะครับระยะโจมตีของว่องไวปกตินะครับส่วน skill 1นะครับก็จะเป็นในส่วนของ นี่เลย skill damage นะฮะยกเลิกอมตะลดต้าน 40% 8 วินะครับห้ามใช้ทักษะใบ นะครับสร้างความเสียหาย 4,000 นะฮะก็คือจะเป็น damage 4,000 ทะลุอมตะนะครับมีใบแล้วก็ยังลดต้านทักษะ เรียกได้ว่าสามารถทำให้ศัตรูเนี่ยต้านลดลงนะฮะก็ถือว่าเป็นตัวที่ คิดว่าน่าจะละลายแทงค์ได้ดีนะครับพวกแทงค์ที่ใส่ต้านเยอะๆหรือ Ranger ที่มีพวกต้านหลบอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ skill buff นะฮะเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะแล้วก็เพิ่มอัตราความแม่นยำของทักษะ 40% ซึ่งบวกกับเข็มขัดจันทราไปอีกนะครับรวมเป็น 56.7% เพิ่มอัตราแม่นยำทักษะบอกได้เลยว่าเป็นตัวช่วยทีมได้ดีแน่นะส่วน skill กลุ่มนะครับของกาชิฮากุตะนะฮะกาชิฮากุตะก็คือจะเป็นในส่วนของพลังโจมตีใส่ Ranger ในแก๊งเนี่ย2ตัวขึ้นไปก็จะได้พลังโจมตีเพิ่มขึ้นแต่อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับอ่ะส่วนความสามารถ hyper นะครับใบพลังอันนี้น่าสนใจเพราะตอนนี้ตัวพลังเก่งๆเริ่มมาอย่างบราวโสมกินโดคินะบราวช้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ผมคิดว่าได้ใช้แล้วความสามารถ9ดาวนะครับแน่นอนเลยจะเป็นในส่วนของต่อต้านแร่พันธุ์ดีสุดรองลงมา Rush Attack ต่อจาก Rush Attack คือ ต่อต้านพายุหิมะน้ำแข็งนะครับอ่ะ ในส่วนของพรสวรรค์เนี่ยก็คือ ที่ผมอ่านเนี่ยผมยังงงอยู่ยังไม่ได้ test นะครับก็คือที่ผมเข้าใจนะถ้าเข้าใจผิดบอกมาได้นะครับเขาเขียนว่าระหว่างการต่อสู้มีโอกาสสูงมากเลยนะครับโอกาสสูงมากในระหว่างที่รูโดต่อสู้เนี่ยที่จะทำให้การโจมตีด้วยทักษะเนี่ยซึ่งใช้โดยศัตรูที่อยู่ไกลเกินกว่า 70% ของระยะโจมตีของตนเอง ไร้ผลเฉพาะกับตนเองเท่านั้นนะคือจากที่ผมอ่านเข้าใจตอนแรกก่อนนะก็คือเหมือน เขาเนี่ยมีโอกาสสูงมากที่จะทำการโจมตีด้วยทักษะเนี่ยซึ่งใช้โดยศัตรูที่อยู่ไกลเกิน 70% ก็เหมือนเขาใช้ skill เนี่ยที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหมและโอกาสสูงมากเนี่ยที่เขาจะใช้ skill ไปโดนกองหลังนะและผมมางงตรงนี้ก็คือของระยะโจมตีของตนเองนะ เนี่ยงงตรงนี้ก็คือไร้ผลเฉพาะ กับตนเองเท่านั้นนะไร้ผลเฉพาะกับตนเองเท่านั้นก็คือผมยังงงอยู่ว่ามันคืออะไรนะแต่จากที่เข้าใจก็คือเหมือนเขามีโอกาสสูงมากที่เขาใช้ทักษะเนาะ และศัตรูที่อยู่ไกลเกิน 70% เนี่ยมีโอกาสที่จะโดนทักษะของเขาและไอ้ตรงไร้เฉพาะกับตนเองอาจจะเป็นแบบ ฝั่งตรงข้ามมีตัวนี้ ไม่มีโอกาสโดนไหมก็ยังงงอยู่อันนี้เดี๋ยวผม test อีกทีหนึ่งนะใครเข้าใจก็คอมเมนต์บอกไว้ได้อ่านแล้วงงจริงๆไปเราไป test กันดีกว่านะครับพูดกันมาเยอะแล้วนะครับดูกันว่าเป็นยังไงนะครับในส่วนของ ตัวละคร damage นะครับเป็นยังไงสำหรับเจ้ารูโดของเรา อ่ะ มาเลย บอกได้เลยว่า ตึงแน่นอนครับตัวนี้นะฮะอ่ะตัวละครนี้เป็นว่องไวนะครับก็ความเร็วเคลื่อนที่ไวพลังการโจมตีไวมากเลยเดี๋ยวมาดูกันเนี่ยเคลื่อนที่มี buff วิ่งฟาดแส้มาครับเรียบร้อย buff แล้วนะครับแล้วก็ตีนะฮะจะเห็นได้ครับว่าการตีการ buff นะอย่าง skill เนี่ยจะค่อนข้างเร็วมากเลยนะตัวนี้ผมเลยมองว่าเฮ้ยตัวนี้น่าสนใจมากเลยเพราะมันตีเร็ว เคลื่อนที่เร็ว นะและ buff ก็เร็วด้วยผมว่าการตีก็เร็วด้วยเหมือนกันนะครับและสังเกตไหมครับคือ เวลามอนตีขึ้นพลาดบ่อยมากคือเหมือน Ranger ตัวนี้จะมีเหมือนแฝงหลบไหมรู้สึกว่าหลบดีมากเลยนะครับเดี๋ยวมาเล่นด่านนี้ให้ดู คือแบบ รู้สึกหลบดีจริงๆอ่ะนี่ buff มาครับเก็บของมาจากกองขยะแล้วก็ ถุงมือ TR ทำงานนี่ครับตีเห็นไหม คือมันเร็วมากเลยนะอันนี้คือยังไม่กดคูณ2เลยอ่ะมันฟาดละหยิบฟาดละอันนี้ผมมองว่าเป็นข้อดีนะแบบหยิบฟาดไวหยิบฟาดไวทำให้เราแบบ ออก skill ไวไม่โดน stun เวลาโดน stun ก็คือมันไม่โดนชะงักง่ายอ่ะถ้าถามผมอ่ะ คือแบบเนี่ยมันหยิบฟาดเนี่ย ปุ๊บเห็นไหมเร็วมากนะครับแล้วฟาดแรงด้วย นี่ครับ เนี่ยอย่าง buff ขึ้นหัวก็ไว buff ขึ้นหัวไวมากนะครับ นี่ฟาดละ buff ขึ้น buff ขึ้นปุ๊บมา buff ขึ้นละ เนี่ยไวมากครับ buff ขึ้นไวจริงๆ อ่ะเนี่ยครับ ปุ๊บ อ่ะได้ไหม ปุ๊บอ่ะโอเค ก็เหมือนจะฟาดข้ามด้วยไหมเพราะว่ากองหน้าไม่โดนเหมือนจะ skill ข้ามด้วยเหมือนกันใช่ไหมเนี่ย นะก็คือ damage ข้ามหลังเหมือนกันแต่ข้ามไม่ไกล ข้ามไม่ไกลเหมือนกัน ก็ถือว่าอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ ให้ดูกัน เดี๋ยวผมจะไป test 1-1 ให้ทุกคนดูว่าตัวละครเนี่ย 1-1 เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับ อ่ะ ก็ที่ผมใส่เกียร์ไว้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของหลบ 130 ต้าน 100 นะครับ อ่ะ ก็จะมีในส่วนของนี่เลยครับ ปืนนะครับ แล้วก็มีอย่างหมวก หลบต้านลดแร่อัปเกรดธาตุ 250 หลบต้านลดแร่ ปล่อยลดแร่ 18 เปอร์ บอกได้เลยว่าเป็นเซตที่ดีที่สุดแล้วนะ ตอนนี้เนาะ เป็นเซตดีมากเลย เดี๋ยวเราไป PVP กันนะฮะ ตัวละครแรกเลยนะครับ ที่ผมจะพาเจ้า รูโดตัวนี้ไปเจอนะ โอ้โห 50 คนนก <laughs> นะ ตัวละครแรกเลยที่ผมจะพาไปเจอจะเป็นในส่วนของเจ้ากินโทคิ นะ กินโทคิ 9 ดาว max เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูโดตัวเนี้ยจะไหวกับกินโทคิหรือเปล่านะ เนื่องแบบเฮ้ยมันน่าสนใจมันเก่งเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเก่งขนาดไหน มา เอา ไม่ใช่ล็อกอินล่าสุดนะครับ อ่ะมาครับทุกคน เจอกับกินโทคิ 9 ดาว max จะไหวหรือเปล่านะ อันนี้คือเรา hyper max อ่ะเดี๋ยวดูเราชนะทางธาตุด้วยเดี๋ยวมาดู จะเห็นนะครับเขาไวมากนะแป๊บเดียวเขาไวนะฮะแล้วเขามีแบบ damage ที่ลดต้านนะครับลดต้านศัตรูด้วยนะครับนี่ฮะ น้ำแข็งไปไม่ใช่น้ำแข็งไฟคืนไป อ่ะก็จะเห็นนะครับว่าสามารถที่จะจัดการในส่วนของกินโทคีได้เหมือนกัน นี่ฮะ นี่เลย เฮ้ยเรียบร้อยว่ะ <chuckles> ไหวไหม ตีไป โอเคก็จะเห็นนะครับนี่เลยครับ เรียบร้อยครับ ก็ไม่ไหวกับกินโทคิเฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ผมกำลังงงอยู่เพราะว่าตอนที่ผม test ใน stream เนี่ยมันไม่ใช่แบบนี้นะ หรือว่าเกมเขามีการปรับ patch ไหมให้แบบ มันอ่อนลงหรือเปล่าเพราะว่าเดี๋ยวผมให้ดูนะตอนผม test ใน stream มันไม่ใช่แบบนี้นะครับผม test ใน stream คือกินโทคิอ่ะเอาไม่ลงเลยนะเดี๋ยวให้ดูครับอันนี้คือผมแบบงงไงว่าทำไมเป็นแบบนี้ นะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวผม test ให้ดูนี่เลยน่าจะเป็นแมตช์สู้กับกินโทคิ นะครับเนี่ย นี่ครับ อันนี้คือสายว่องไวเจอกับพลังกินโทคิ9ดาว max นะครับเห็นไหมครับ เออ นี่นะ คือแบบ กินแทบไม่ไหวเลยนะฮะ อันนี้แอบงงๆว่าเพราะอะไร ทำไมมันการทดสอบไม่เหมือนกันนะ นี่ครับ เห็นไหมฮะ ฟาดกินรัวๆ กินลงไปนอนเลยครับ เออ แล้วก็มีในส่วนของใบ้ที่ติดตลอดเวลา ทำให้กินแบบไม่ได้ใช้ทักษะ เนี่ยติดใบ้ ติดใบ้ ติดใบ้นะครับ เออ เลยงงว่า เฮ้ย ทำไมมันต่างกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเจ้าของ ID เปลี่ยนเกียร์นิดนึงแล้วกัน เพราะตอนเนี้ยงงจริงนะ เดี๋ยวผมขอลองใช้เกียร์ เป็นธรรมดาแล้วกันนะฮะ ก็คือกระดิ่งแหละ กระดิ่งมันจะมีอัตราใช้ skill เนาะ เดี๋ยวมาดูซิ คือตอนนี้งงๆว่า เออ ทำไมมันแปลกๆวะ อ่ะ พอผมถอดกระดิ่งมานะครับ ก็จะเป็นหลบ 130 ต้านจะมีแค่ 50 แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง พอปรับมาใช้เกียร์ที่มีอัตราใช้ skill ไม่รู้มันเกี่ยวไหม คืองงจริงๆว่า เฮ้ย ทำไมมันไม่เหมือนกับที่เรา test ใน live stream เนาะ มันต่างกันเนาะ อันนี้คือแบบไม่ไหวเลยนะ หรือว่าเพราะว่าระหว่างผม stream เนี่ยเกมมีการอัพ patch มา หรือว่ามันมีการ nerf แล้วเหรอ ยังไม่ทันได้เล่นเลยนะ เออ อ่ะ นี่ครับ อ่ะ โอเค ได้ไหม อ่ะ โอ้ นี่ครับ จากที่เห็นเลย พอเราปรับมาใช้เกียร์ มีอัตราใช้ skill Ranger ดูดีขึ้นเนาะ มันดูแบบได้ใช้ skill ได้จัดการกินโทคิเหมือนกันนะ เนี่ย ผมได้เห็นฟาดลงละ โอเค ก็ถือว่ามันเป็นสิ่งที่จำเป็นแล้วกันเนาะ อัตราใช้ skill เนี่ย นี่ฮะ ได้ฟาดได้อะไรหน่อยแต่ก็ไม่ไหวนะ เออ ไม่เหมือนตอนแรก นี่ครับเนี่ย เห็นไหม ได้ฟาดได้ล้มหน่อย อย่างเมื่อกี้นี่เราไม่ใส่เกียร์อัตราใช้ก็ไม่ได้ฟาดเลย เออ นะ คือตอนแรกอะพวกอัตราใช้ skill เนี่ยมันจะเหมาะกับสายไหวพริบเนาะ แต่ตอนนี้ว่องไวก็ต้องใช้แล้ว เนี่ยเห็นไหมครับ มันยื้อได้ มันฟาดได้ ไม่เหมือนตอนแรกเลย ตอนแรกคือดัน กินดันแบบดันไม่ไหวเลยฮะ นี่ฮะ เนี่ย เนี่ยฮะ ได้ฟาดตายบ้างนะครับเนี่ย เออ เนี่ยฟาดครับ ฟาด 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 เห็นไหมฮะ เออ โอเคนะ ถือว่ามีผลนะสำหรับเกียร์อัตราใช้ skill เนี่ย ฟาดไปครับ ฟาดไป ฟาด โอเค ยังไง ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ฮะ ติดใบครับ ติดใบ ติดนี่ด้วยนะครับ skill แรกนะ ก็คือลดต้านทักษะ ฟาดไป ฟาดไป ไหวไหม ก็ยื้อได้อะ เห็นไหม แตกต่างกันเลยนะครับ จากเมื่อกี้ที่ผมไม่ใส่เกียร์อัตราใช้ skill แต่ตอนนี้ผมปรับมาใช้เนี่ย คือแบบ เห็นไหมฮะ ยื้อได้นานเลย พอแบบสู้กับกินได้ อันนี้ต้องพูด อันนี้คือร่าง Hyper Max ถ้าเป็นร่าง 9 ดาว Max เนี่ย ผมว่ากินไม่รอดนะ อันนี้ผมพูดตรงๆเลย เจอ 9 ดาว Max กินไม่รอดแน่นอนนะ อันนี้คือให้เห็นนะว่าแบบ เฮ้ย พอเปลี่ยนมาเป็นเกียร์อัตราใช้ skill เนี่ย เออ มันดูการใช้งานเปลี่ยนเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวไป Ranger ตัวต่อไปกันจะเป็นในส่วนของบอสมืด 9 ดาว Max ไหวไหม คือใจรู้แหละไม่ไหวแต่อยากรู้ไงว่าการใช้งานเนี่ย เจอจะเป็นยังไง อ่ะบอสมืด9ดาว max กันบ้างนะครับอันนี้ต่างจริงผมแบบเพิ่งสังเกตไงเพราะว่าตอนแรกผม test ใน stream อะคือมันโหดมากอะมันฟาดใส่กินฟาดใส่กินโหดมากแล้วแบบทำไมพอเราแบบใช้เกียร์ตรงนี้แล้วมันแบบมันดูแบบไม่เก่งขึ้นอ๋อคือมันมีในส่วนของอัตราใช้ skill ด้วยเนาะ ที่แบบมันจะทำให้ Ranger ใช้ skill ถี่ขึ้นประมาณนั้น ได้ไหมอันนี้คือไม่ได้ยืนครับ เห็นไหมอันนี้คือมีความแตกต่างคลิปล่าสุดที่ผมลงไปจะเป็นในส่วนของเจ้าตัว Engine เนี่ยเขาจะมีในส่วนของชะงักไหวพริบมันเลยทำให้ Engine เนี่ยได้เล่นเพราะว่าเขาชะงักสักแป๊บนึงเนี่ยบอสมืดต่อให้จะปล่อยมาเป็นกองทัพก็ต้องหยุดทั้งกองทัพแล้วมันมีโอกาสทำให้ Engine หรือว่าตัวรอบทีมเราได้ใช้ skill กลับ Engine เนี่ยมีประโยชน์แต่ตัวนี้ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์ตัวนี้ก็เอาไปเล่นกับสายพลังได้เหมือนกันนะไว้เจอกับสายพลังใบพลังอะไรพวกเนี้ยเนาะน่าสนใจเหมือนกันนะครับอ่ะไม่ไหวกับบอสมืดนะครับอยู่แล้วนะครับผมคิดไว้แล้วแต่อยากรู้ไงว่ามันเป็นยังไงอ่ะเดี๋ยวมาถ้างั้นเดี๋ยวผมจะโฟกัสไปทางพลังเลย เอเรน9ดาว max เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเอเรน9ดาว max เนี่ย เป็นยังไงนะครับคือตัวนี้ถือว่าแบบ เป็นในส่วนของตัวละครเก่าและเอเรน9ดาว max นะครับเก่าแล้วนะครับแต่ตัวนี้มีหยุด5วินาทีก็ไม่รู้ว่าจะไหวไหมคิดว่าไม่น่าไหวเดี๋ยวลองดูนะครับแพ้ทางธาตุด้วยเก่าด้วยนะ เดี๋ยวมาดูกันนะเราแพ้ทางธาตุเขาเนาะแล้วก็เขาเป็นตัวเก่าด้วยเหมือนกัน เดี๋ยวมาดูเป็นยังไง แต่น่าจะโดนติด5วิรัวๆอยู่แต่อยากรู้ นี่ฮะเขาจะใบ้เอเรนเอเรนเนี่ยจะไม่กระโดดไหมเพราะว่าเขาติดใบ้ไง ก็มีกระโดดไหมมี buff แหละ โอ้โห พอเจอไม้ตีโอเคผมเข้าใจเลยเพราะว่าเลือดไม่มี อาจจะต้องปรับเกียร์หน่อยนะครับใช่ไหม ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมตอนดวลกินโทคิเราถึงไม่ไหวเนาะตอนเมื่อกี้เพราะว่าไม่มีเลือดนั่นเองถ้ามีเลือดผมคิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวถ้าผมเปิดได้ผมจะหาเกียร์ balance กว่านี้มาลองเล่นกันนะแต่รู้แล้วว่าต้องใช้อัตราใช้ skill แล้วก็รู้แล้วว่าต้องมีเลือดหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมลองหาเลือดไหม เอาเป็นอันไหนดีอะพลังชีวิตหลบถ้ามันหลบมันจะหลบหมดเลยอะไม่เป็นไรผมจะ test รูโดแบบไม่มีต้านละกันมีแต่หลบนะเดี๋ยวขอ test ละกันเพราะว่าอยากรู้นะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนเกียร์กลับให้เจ้าของ ID ขออภัยนะคือเราอยากรู้ว่ามันเหมาะกับอะไรจริงๆเพราะว่าคนดูจะได้รู้ด้วยว่าเราต้องใส่ยังไงอันนี้ผมเติมเลือดมาแล้วนะครับ เดี๋ยวดูหลังจากที่ผมเติมเลือดมาเดี๋ยวไป test กับกินโทคิอีกรอบหนึ่งว่าเป็นยังไง 1-1 นะอันนี้คือ 1-1 มันเกมมันจะเปลี่ยนไหมเกมมันจะพลิกไหมเดี๋ยวมาดู เพราะเมื่อกี้แบบผมแบบงงเลยว่าเฮ้ยเกมเขา nerf ไหมหรือว่าแบบเราคิดไปเองเราจะได้รู้ไงอันนี้คือเติมเลือดละเดี๋ยวมาดูว่าเป็นไง เห็นไหมครับพอเติมเลือดปุ๊บยืนได้แล้วกินโทคิเริ่มเอาไม่ลงแล้ว เห็นไหมเนี่ยตอนที่ผม test ใน stream เนี่ยเป็นแบบนี้แล้วผมมาเล่นเมื่อกี้ผมเลยงงว่าเอ้าทำไมมันไม่เหมือนกับใน stream เลยคิดว่าเกมเนี่ยเขา nerf ไหมไม่ nerf ครับเป็นที่เกียร์ แสดงว่าเกียร์มีผลมากๆเลย เดี๋ยวผมขออมตะก่อน ไม่ต้องกดก็ได้เนาะจริงๆละ เป็นที่เกียร์เห็นไหมครับมันแตกต่างเลยนะจากเราใส่เกียร์เมื่อกี้กับเกียร์เนี่ยแตกต่างเลยเลือดจำเป็นอัตราใช้ skill จำเป็นนะณตอนนี้นะเดี๋ยวอนาคตเขาอาจจะ buff มาก็ได้นะครับเห็นไหมฮะแตกต่างเลยครับมาเดี๋ยวตัวละครพลังตัวต่อไปเลยนะครับก็คือจะเป็นในส่วนของบาวช้าง9ดาว max นะครับไหวไหมเดี๋ยวมาดูกัน คือเราเจอไฟด้วยความ damage เราชนะทางเนาะเราก็จะละลายไวอยู่แต่เดี๋ยวมาดู บาวช้าง9ดาว max เป็นยังไง นะแต่คิดว่าน่าจะไม่ไหวหรอกนะเดี๋ยวลองดูเพราะว่าบาวช้างมันก็โหดอะถ้าแบบ 1-1 อะนะก็เก่งอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวมาดูเห็นไหมครับติดใบเยอะนะคือปกติช้างมาเนี่ยจะต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะต้องเอาเท้าช้างมาเหยียบเราเหยียบเราเหยียบเราแต่อันนี้คือน้อยตัวเห็นไหมครับน้อยตัวมากเลยที่จะเหยียบเราอ่ะคือมันใบ้ถี่ใบ้ถี่ใบ้ถี่ไม่ค่อยได้เหยียบอันนี้ถือว่ามีประโยชน์จริงๆนะใน skill ใบ้พลังเนี่ย นี่ครับ แต่ก็ไม่ไหวนะไม่ไหวไม่ไหว เนี่ยถี่มากครับเรียบร้อยโอเคนะฮะอ่ะ เดี๋ยวไปในส่วน Ranger ตัวต่อไปเลยนะครับที่เป็นสายพลังเก่าละนะครับก็คือบราวยมทูตเนาะ บราวยมนะครับและตัวสุดท้ายผมจะปิดด้วยเดนจิ Hyper Max เดี๋ยวมาดูกันว่าเจอเดนจิน้ำเนี่ยเป็นยังไงแต่เดนจิอันนั้นน้ำพลังเนาะเดี๋ยวมาดู อ่ะมาอันนี้จะเป็นในส่วนของตัวละครยมทูต9ดาว max ตัวเก่า แต่จะไหวไหมเดี๋ยวมาดูกันเราจะไหวหรือเปล่ามา ฟาดมาฟาดมาเห็นไหมครับฟาดอ่ะโอ้โหแรงอยู่นะแต่ยมทูตมันเปราะอยู่แล้วผมเข้าใจมันไม่ได้อึดเหมือนแต่ก่อนละ แต่การยมทูตที่มันเกรียนเพราะใบนี่แหละใบดุ แต่ตัวนี้ก็ใบดุเหมือนกันนะ ใบใส่พลังเนี่ยก็คือปล่อยออกมาแล้วติดใบเนี่ย นี่ไง นี่ไง ฟาดให้ดูปึ๊บปึ๊บเห็นไหมฮะว่ายมทูตไม่ค่อยเรียกในส่วนของเจ้าไอ้นี่เลย ไอเขาเรียกอะไรตัวเนี่ยฟ้าๆเนี่ยไม่ได้เรียกมาเยอะเลยเพราะว่าติดใบถือว่า skill นี้ใช้งานได้ดีนะ เมื่อปล่อย Ranger แล้วมันติดอ่ะ ใบออกปฏิบัติการอ่ะถือว่าดีนะครับดีมากใบพลังเมื่อปล่อย Ranger ออกมา เนี่ยเราไม่เห็นไอตัวฟ้าๆเยอะเลยปกตินี่ฟ้าๆต้องมาเป็นกองทัพอ่ะผมบอกเลยแต่นี่คือตัวนี้ช่วยได้จริงๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวไป Ranger ตัวต่อไปเลยนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนตัวสุดท้ายแล้วของคลิปนี้ก็คือเดนจิ Hyper Max เป็นธาตุน้ำนะครับก็ใส่เกียร์ประมาณนึงเดี๋ยวมาดูกันว่าการใช้งานเป็นยังไง มา สุดท้ายก็โดนดันเรียบร้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวตัวสุดท้ายละนะถือว่าคลิปนี้ผมได้ความรู้นะว่าเรนเจอร์มีอัตราใช้ skill ใช้งานดีขึ้นมีเลือดเล่นดีขึ้นอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญแล้วกันเผื่อแบบปรับเอาไปปรับใช้นะครับ แต่เกียร์โหเกียร์ช่องท้ายอัตราใช้ skill สำหรับสายว่องไวมันไม่ค่อยมี อาจจะเป็นหวีหวีปีใหม่ได้อยู่ <chuckles> หวีปีใหม่หวีปีใหม่ได้อยู่หวีปีใหม่อะ นี่ครับเอาแล้วผมไปกดใช้ item รัวๆเลยอะ <chuckles> เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ขอโทษลืมนึกว่าเล่น PVP ตกใจนะฮะลืมไป มาฟาดกับเดนจิพลัง Hyper Max นะฮะพลังน้ำ เราว่องไวน้ำนะเดี๋ยวดู เดนจิเขาจะกระโดดข้ามนะแต่นี่เขาโดนใบฮะกระโดดไม่ได้แล้วผมดูแล้ว <chuckles> ใช่ไหมกระโดดได้ไหมไม่ได้ไม่เห็นโดดมาตรงนี้เลยอ่ะ เรียบร้อยครับอันนี้ไม่ต้องใช้ item ก็รู้ละนะฮะ ก็ใช้งานได้เล่นดีนะแต่ก็มีข้อจำกัดแหละก็คือต้องใส่เกียร์นะครับแล้วก็ ถ้าเทียบเนาะไปเจอกับพวกตัวเก่งๆบอสมืดอย่างเมื่อกี้เจอช้างก็ยังเหนื่อยอยู่เหมือนกันอาจจะ เล่นกับทีมโดยรวมเนี่ยน่าจะดูดีสำหรับตัวนี้เนาะทำไมโดนน้ำแข็งแล้วหายยกกองเลยวะ <chuckles> น้ำแข็งมันแรงเหลือเกินเนาะ หายเป็นกองเลยเมื่อกี้เราทำมานะครับ ยังไง โอเคเรียบร้อยนะครับก็ผลออกมาแล้วก็คือชนะก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะคิดเห็นยังไงลองคอมเมนต์บอกไว้หน่อยสำหรับเจ้าตัว รูโด้นะครับแต่จากที่ผม test ก็ใช้งานได้ประมาณนี้มีข้อจำกัดเหมือนกันแต่ก็เล่นดีเหมือนกันนะครับก็คลิปนี้ประมาณนี้เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณทุกคนที่ดูจบนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ